สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในเกม เกมนี้ไม่มีผี อีกหนึ่งเกมผีนะครับผมจากฝีมือคนไทย เอ้ยจะบอกเกมผีก็ไม่ได้ดิ เกมนี้เขาบอกว่าไม่มีผี <laughs> เออเอาเป็นว่าเป็นเกมสยองขวัญกันแล้วกันนะครับ จากฝีมือคนไทยนะ ที่ว่าด้วยเรื่องราวของตัวเราเองนี่แหละ ต้องการจะซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่นะครับผม แต่ว่าเราดันไม่มีตังค์ซะนี่สิ เราก็เลยต้องออกไปทำงานนะครับ เราก็ได้ทำการเช่าห้องพักราคาถูกๆไว้ที่หนึ่งนะ ให้อยู่ใกล้กับที่ทำงานนั่นเองนะครับผม เรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไง จะเจอผีหรือว่าไม่เจอ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม ไป การครั้งหนึ่งจ้ะ <laughs> เออกดอะไรเนี่ยกดเมาส์เหรอ สักประมาณเมื่อกี้นี้ อ้าว ตกลงมันนานหรือไม่นาน มีใครคนหนึ่งเขาต้องการเงินเพื่อไปซื้อคอมใหม่อ่าฮะ เนื่องด้วยเขามีเงินอยู่หนึ่งแสนบาท และเกือบจะซื้อคอมได้แล้ว แต่ว่า แต่ว่าอะไร อ่า ที่ทำงานอยู่ไกลบ้านกับแล้วไงต่อ เอ้า แล้วไงต่อดิ ผมอยากรู้ เขาเลยหาที่พักราคาถูกใกล้ที่ทำงาน จะได้ไปทำงานสะดวก และจะได้ซื้อคอมใหม่ไวๆ โอเค แต่ดันเจอเรื่องไม่คาดฝันขึ้น อ๋อ โอ้ มาแล้วครับผมเข้าสู่เกม <laughs> นี่น่ะเหรออพาร์ตเมนต์ถูกๆที่ผมเช่าเอาไว้ โอเค อันนั้นคือใคร เจ้าของตึกหรือเปล่า อ่า สวัสดีครับ กด อี เพื่อคุย อ่ะฮะ สวัสดีจ้า ใช่คนที่ติดต่อหาห้องเช่าที่ราคาถูกสุดๆใช่ไหมอ่าใช่ครับ ใช่แล้วป้า โอ้ ดีดีแถวเนี้ยมันเงียบสงบมาก ไม่ค่อยมีคนผ่านมา เอาเป็นว่าเราไปดูห้องก่อนก็แล้วกัน ห้องเธออยู่ชั้นบน ห้องติดบันไดเลย โอเคครับป้า หาห้องพักเดี๋ยวนี้ รับทราบครับ ห้องพักติดกับบันไดเนี่ยเหรอ กดวิ่งได้เปล่า โอเควิ่งได้ อุ๊ยทำไมมันมืดจังอะ เออกด อี เพื่อเข้าห้องได้เลย หืม ห้องเราห้องนี้สินะ ก็อยู่ได้แหละ อะ แค่นี้เหรอ <laughs> นี่คือดูเสร็จแล้วเหรอ กลับไปคุยกับป้า โอเค เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมสงสัยอะเดี๋ยวนะ ข้างหน้านี้เป็นอะไรอะมืดจังเลย ผมเปิดไฟฉายได้ปะเนี่ย อุ้ยเปิดได้ด้วย โอ้โห โคตรสว่าง โคตรจ้า โอ้ my god มันจ้าอะไรกันขนาดนี้ อย่างกับหลอดซีนอน เอ่อ เหมือนจะเป็นห้องแล้วมี มีแท่งปูนมันปิดอยู่ด้วยอะครับ อืม เข้าไปได้ปะเนี่ย กด อี เข้าไม่ได้ หรือว่ามันจะแบบปิดปรับปรุงปะวะ เพราะว่ามันมีกระป๋องสีด้วยนะครับ เอ๊ะ แล้วตรงนี้มันรูอะไรเนี่ย มีรูหนูด้วยอะโอเค ช่างมันก่อน อุ้ยแต่ไฟฉายเกมนี้มันจ้าดีว่ะ ผมชอบ โอเค ปิดไฟฉายก่อน ป้าครับ ถ้าผมเปิดไฟใส่หน้าป้า โอ้ย โคตรสว่าง สว่างเกิน เออป้าครับ ผมดูห้องมาแล้วครับ ยังไม่ทันเข้าไปในห้องด้วยซ้ำ เป็นไงบ้าง ห้องโอเคใช่ไหม อ่าขอเช่าห้องทำไมห้องถึงไม่มีหน้าต่างเอ้าเรารู้ได้ไงวะยังไม่ได้เข้าไปเลยแถวนี้ปลอดภัยจริงเหรออืมเอาเอาแถวนี้ก่อนแล้วกันแถวนี้ปลอดภัยจริงหรือเปล่าป้า แน่นอนแน่นอนป้าอยู่ตั้งนานไม่มีโจรอะไรแบบนี้เลยโอเค เหมือนจะปลอดภัยนะครับ งั้นผมแกล้งถามดีว่าทำไมห้องไม่มีหน้าต่างอ่ะ อ๋อพอดีป้าปรับปรุงบ้านเอ่อธรรมดาเป็นห้องเช่าน่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะจะเว้นวรรคทำไมเนี่ย หรือว่าบ้านนี้มันไม่ธรรมดาอืม ป้างบไม่พอเลยยังไม่ได้ใส่หน้าต่าง มันเป็นบ้านธรรมดานี่แหละใช่ใช่ มันไม่ได้มีประวัติอะไรที่ไม่ดีหรอกจ้าเอ๋ พูดแบบนี้ผมยิ่งยิ่งสงสัยใหญ่เลยอ่ะอ่ะโอเคผมจะเช่าห้องเลยก็แล้วกันขอเช่าห้องด้วยนะครับ ห้องโอเคดีนะป้า ดีดีแล้วเราจะไปไหนต่อล่ะ อ่า ไปทำงานนะป้าไปก่อนนะ เท่ากับภารกิจบอกให้เราไปทำงานครับแต่ผมอยากสำรวจห้องอ่ะผมเข้าห้องเลยได้ไหมอ่ะเปิดไฟฉายก่อนดิ <laughs> เอ่อขอเข้าห้องเลยได้ไหมครับเข้าฮัลโหล เข้าไม่ได้ว่ะอันนี้ห้องเราเองจริงปะเนี่ยทำไมมันเข้าไม่ได้ฟ้าโอเค งั้นต้องออกไปทำงานครับ ออกไปทำงานเหรอ ไปทำงานที่ไหนอ่ะ ทางซ้ายนี้เหมือนจะ ตันครับมันไปไม่ได้ เอ๊ะทางขวานี่ใครอ่ะ สวัสดีครับอ๋อพี่วินมอไซค์ เออขอคุยด้วยหน่อยครับเปิดไฟฉายอัดหน้าดินี่ <laughs> มันจ้าจริงๆนะครับคุณผู้ชมมันจ้าแบบโคตรๆเลยอ่ะโอเค อันนี้ไฟฉายไล่ผีแน่นอน อ่าไปที่ตึก เอ็กซ์ วาย แซด ห่างจากที่นี่สองซอย โอ้แถวนี้มีคนมาเช่าแล้วเหรอเนี่ย พอดีเพิ่งย้ายมาวันนี้นะครับ อืม อ่ะมีอะไรเหรอ อ่าไม่มีอะไรอาจจะผิดซอยหมายความว่ายังไงอะพี่วิน เอาเป็นว่าจะไปตึก เอ็กซ์ วาย แซด สองซอยถัดไปใช่ไหมอ่ะใช่ครับ ไปเลยไหมไปทำงานกับอยู่ต่ออ่าอยู่ต่ออยู่ต่อจะเป็นยังไงอ่ะ อ๋ออยู่ต่อก็คือสำรวจต่อผมสำรวจก่อนได้ไหมเปิดไฟฉายก่อนเอาผมเดินไปไม่ได้คุณผู้ชมมันติดแล้วแถวนี้มีต้นกล้วยด้วยเหรอเนี่ยต้นกล้วยกับเอ่ออันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะต้นปาล์ม เอ เท่ากับไปไหนไม่ได้แล้วดิเดี๋ยวนะอันนี้ก็ไปไม่ได้ครับติดอ่างั้นงั้นไปกับพี่วินเลยก็ได้ พี่วินครับไปเลย ไปทำงานเลยมา ไปไปทำงาน วันที่หนึ่งช่วงกลางคืน ทำงานได้เงินมา หนึ่งพัน บาทหุ้ยทำงานอะไรวะเนี่ยวันเดียวได้ตังค์พันหนึ่งเลยเหรออืมน่าสนใจเปิดไฟฉายก่อน เอ๊ะไฟฉายมันไม่สว่างแล้วคุณผู้ชม หรือว่าไปตอนกลางคืนว่ะไฟมันเลยแบบ drop ลงเมื่อกี้มันยังจ้าอยู่เลยนะเอ โอเคขึ้นห้องกันเฮ้ยเกิดความซนอีกแล้วใต้บันไดมันไปได้ปะวะ ไหนขอดูหน่อย เหมือนจะได้ด้วยเอ้ยแล้วมีห้องว่ะคุณผู้ชมเกิดความซนเข้าได้ปะวะ มึงไม่ได้เช่าห้องนี้ไหมเพื่อนอ้าวเฮ้ย คำอย่างโหด เออครับ ผมไม่ได้เช่าครับ แต่ทำไมต้องต้องขึ้นมึงกูด้วยล่ะแล้วอันเนี้ย เหมือนกันประตูล็อก อ๋อ อันนี้ผู้ดีหน่อยประตูล็อกนะครับ เมื่อกี้เหมือนโดนด่า อุ้ยแล้วข้างหลังไปได้ด้วยอ่ะ เอาว่ะผมสำรวจทั่วเลย งานนี้ผมสำรวจทั่วเลย เอาติดตันปะโทนึกว่าจะไปได้ไกล โอเคโอเค เท่านี้ก็เท่านี้ ผมกลับขึ้นห้องก็แล้วกัน มาครับ เข้าห้องตัวเองฮะ ห้องพักแสนสุข เข้าได้สักที อืม อุ้ยจะ เชี่ยเอ่ออะไรครับ ขออนุญาตต้องหยาบนะฮะ ผมพอดีผมพากตาม อุ้ยเฮ้ยตู้เหมือนมันโดนเคาะคุณผู้ชม เสียงเคาะมาจากหลังตู้ ไอ้เคาะว่ะ เพื่อนข้างห้องไม่เกรงใจเลยเหรอเนี่ย เออเขาทำอะไรอ่ะ หรือว่า หรือว่า สงสัยจะฟิตจัดๆใส่แสลงเอ้ย <laughs> หรือว่าข้างห้องเขาจะทำอะไรแบบนั้น อืม ผีแน่ๆ ไม่น่าใช่ผีครับ เกมนี้ไม่มีผี พรุ่งนี้คงต้องไปเตือนหน่อยแล้วมั้ง เอา เอาอันแรกแล้วกัน <laughs> สงสัยจะฟิตนะ แม่ใส่เต็มข้อเลยอุ้ย ดังปักปักปักไปจังหวะ โอ้ my god ห้องนี้มีอะไรสำรวจบ้าง เอา อันนี้มันหน้าเมนูเกมนี่หว่า เรามีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนี่นา ไหนดูซิ เออ shop <laughs> เอ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้มัน tie-in สินค้านี่หว่า เออซื้อ เออมึงซื้อไม่ได้ อ้าว ตังค์ไม่พอ ขาดอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรามีอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน แล้วเนาะ โอเค ถ้างั้นยังไม่ซื้อ อุ้ยแต่กดดู detail ได้ด้วย <laughs> ขายของจัดๆ โอ้ my god โอเค ยังไม่ซื้อก็แล้วกันนะ อ่า ผมทำอะไรได้อีกบ้าง กดสำรวจตู้ได้ไหม ไม่ได้ แต่มันเคาะปักปักปักอยู่เนี่ย เออรื้อลิ้นชงลิ้นชัก ก็ไม่ได้ โอ้โห ห้องพักราคาถูกจริง อันนี้ห้องน้ำใช่ป่ะ เข้าได้ป่ะวะ ไม่ได้ อุ้ยไฟฉายจ้า จู่ๆก็จ้า โอเค งั้นนอนก็ได้ อะ นอนนอนนอน วันที่สอง ช่วงกลางวัน อืม เราจะต้องออกไปทำงานป่ะ มันยังเคาะตู้อยู่ไหมเนี่ย ไม่เคาะแล้วแฮะ <laughs> สงสัยจัดหนักเมื่อคืนไปแล้วนะ หมดแรง เอ่อ ฝั่งซ้ายไปไม่ได้ หึ เสียงดังกรึบเปิดได้เหรอ เปิดไม่ได้ครับ มีแต่เสียง อืม งั้นออกเลยแล้วกัน น้ำท่าไม่อาบ ออกไปทำงานเลย มา พี่วินยังรออยู่ที่เดิม โอเค คุณป้า เอ้า คุณป้า สวัสดีครับ ว่าไง หลับสบายไหม อ่า บอกเรื่องเพื่อนข้างห้องก็แล้วกัน เพื่อนข้างห้องเสียงดังอะป้า ช่วยคุยให้หน่อยดิ หา เธอพูดอะไรนะ บ้านนี้มีเธอเช่าแค่คนเดียวนะ อ้าว เอาแล้วไง เดี๋ยวนะป้า แสดงว่าห้องผมมีผีงั้นเหรอ ค่ะ เอ้า มีผีเหรอ ค่ะ คือถ้าเธอกลัว เอางี้ไหมล่ะ เดี๋ยวป้าจะไปหาหมอผีมาไล่ให้ แต่ป้าเงินเดือนไม่พอละสิ เงินเดือนป้าอีกสี่วันถึงจะออก ป้ายืมก่อนได้ไหม หรือจะรอดีล่ะ อ่า ผมควรจะทำยังไงดี ผมอยากซื้อโน้ตบุ๊กอะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรป้า ผมรอได้ อ่ะผมรอแล้วกัน <laughs> เราจะได้เก็บตังค์ไวๆนะครับ แล้วก็ซื้อโน้ตบุ๊ก โอเค ไปหาพี่วินก่อน พี่วินครับ ซอยเดิมนะฮะ ซอย เอ็กซ์ วาย แซด เป็นไงคืนแรกอะ เอาจริงๆนะพี่ เจอเสียงเคาะทั้งคืนเลยอะ วันก่อนพี่ว่าจะบอกอยู่ แต่พี่ไม่แน่ใจซอย อ้าว แสดงว่าห้องนี้มีบอทจริงๆครับ มันมีบ้านเช่าผีสิง ที่คนอยู่ได้ไม่เกินห้าวัน จะตายทุกคนนะดิ เฮ้ย ถึงกับตายเลยเหรอ ถ้าเป็นไปได้ก็ย้ายออกให้ไวเถอะ วิเกิน อันนี้เกิน วันนี้ไปไหนดีล่ะ เอ่อ ไปทำงานครับ วันที่สอง ช่วงกลางคืน ได้ตังค์มาอีกหนึ่งพันบาท เอ้ย ผมซื้อได้หรือยังวะ ยังดิ ต้องอีกวันหนึ่งนะครับ ถึงจะซื้อได้ โอเค กลับเข้าห้อง ผมซนได้ไหม ผมสำรวจเหมือนเดิมเลย เผื่อว่าจะเจออะไร อันนี้ไปได้ปะ เอาไปไม่ได้ เอ่อ ทางโค้งข้างตรงข้างใต้มีอะไรไหมครับ เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิม เนี่ย เหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนเดิม อืม เหมือนจะไม่มีเงื่อนงำอะไรนะข้างล่างเนี่ย มีแต่ห้องเราเนี่ยแหละที่แบบเหมือนจะมีปัญหานะครับ โอเค กลับขึ้นห้องเหมือนเดิมเลย ห้องนอนแสนสุขของเรา อืม เดี๋ยวก่อนนะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นอาหารกระป๋องกับเทียนอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ช่องนี้มันเหมือนช่องส่งอาหาร ไหนบอกว่ามีคนไง แล้วแท่งปูนอันนี้ เฮ้ย ขังใครเอาไว้หรือเปล่า เหมือนขังใครเอาไว้เลยอ่ะ แล้วแบบคอยส่งอาหารเข้าไปทางเนี้ย เอ๊ะ ชักจะแหม่งๆแล้วครับคุณผู้ชม แต่ว่าห้องนั้นมันอยู่ทางซ้ายนะ อ๋อ ประตูอยู่นี่ เท่ากับว่าทางซ้ายก็คือทางนี้ เออว่า แล้วเสียงเคาะนั่น มีคนต้องการขอความช่วยเหลือหรือเปล่า อันนี้อะไรอ่ะ รูเหรอ ส่องรู เอาแล้วไง เกิดความ เกิดความขี้เสือก ส่องห้องข้างๆ เออ ห้องว่างชัดๆเลยอ่ะ แล้วมีเสียงอะไรวะเนี่ย เอ้า ห้องว่างครับ แต่มีเสียง เอ๊ะ เอาจริงๆมันมืดนะเนี่ย เออผมควรจะนอนเลยไหม นอนเลยป่ะ เดี๋ยวนะผมเช็คเงินก่อน เงินโอเคค่ะเดี๋ยวแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาท งั้นก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ตังค์แล้วครับ เดี๋ยวได้ตังค์ซื้อคอมเมื่อไหร่ผมผมออกเลยนะ ไม่อยู่แล้ว โอเคนอน วันที่สามช่วงกลางวัน โอเค วันที่สามแล้วโว้ย รีบไปทำงานเลย รูมันยังส่องได้อยู่ป่ะ ส่องไม่ได้แล้วอ่ะ เอ งั้นไปแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่ว่าไปวันแรกมันไม่มีรูนะครับ วันที่สองมันมีรูอ่ะ หรือว่าห้องข้างๆมันเจาะมาว่ะ เปิดไฟฉายก่อนดิ เฮ้ย อาหารกระป๋องหายไป เนี่ย มันมีคนเอาเข้าไปกินแล้ว อืม เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ด้วย อืม โอเค อย่าสงสัยมากนะฮะ เดี๋ยวเราตาย ฝั่งซ้ายวันนี้ป้าไม่มาเว้ย ถ้าอย่างนั้นพี่วินครับ ไปทำงานที่เดิมครับ วันนี้ไปไหนดีล่ะ ไปทำงานครับ วันที่สามช่วงกลางคืน ได้ตังค์มาอีก หนึ่งพัน บาท เปิดไฟฉายก่อน เอาแล้วว่ะ คืนนี้ผมว่ามันต้องเจอดี มันต้องเจออะไรสักอย่างแล้วว่ะ ผมขึ้นห้องเลยแล้วกัน เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนมีคนแบบงัดแงะแกะเกาอะไรบางอย่าง เสียงมันดังมาจากนี่เหรอ เออเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ เอ๊ะ แต่ว่ามันมีเสียงคุณผู้ชม กดอะไรอีกไหมอะ เนี่ยมันมีเสียงกอกแกกกอกแกกอะเหมือนมีคนแบบพยายามจะออกมา อืม <laughs> เข้าห้องตัวเองแล้วกัน เพราะว่าเราเปิดเข้าห้องนั้นไม่ได้นะครับ ผมไปส่องดูข้างๆก่อน อย่า อย่าตุ้งแช่นะ ผมขอร้อง อย่าตุ้งแช่นะ อุ๊ย ลุ้น ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเค ไม่มี ไม่มี อุ้ย หวาดเสียว เออ ซื้อคอมเลยแล้วกัน มา ซื้อ นี่ นี่โน้ตบุ๊กมาแล้ว อันที่สอง หน้าตาแทบไม่ต่างจากอันแรกเลย แล้วผมทำอะไรได้บ้าง เออทำอะไรไม่ได้แล้ว กดชงกดช็อปไม่มีอะไรแล้วด้วย แล้วผมต้องนอนเลยเหรอ อืม ผมสงสัยอ่ะ ถ้าผมเข้ามาในห้องแล้วผมออกได้ป่ะ ลองดูก่อนนะฮะ ออกได้เว้ย แล้วห้องข้างๆยังแคะแกะเกาอยู่เลย อืม แต่ผมคิดว่าน่าจะทำอะไรไม่ได้ครับ งั้นนอนเลยแล้วกัน น่าจะทำอะไรไม่ได้จริงๆ อ่ะ มา นอนเลย นอน วันที่สี่ช่วงกลางวัน เอาว่ะ วันนี้ผมจะออกจากหอนะฮะ ผมจะไม่นอนอยู่นี่แล้ว ถ้าเจอคุณป้าผมจะบอกเลยว่าผมไม่อยู่แล้วนะครับ คุณป้า นี่ไงอยู่ ผมผมขอออกเลยได้ไหมอ่ะ ขอออก เอ้ย ขอได้ว่ะ โอเค ขอออก ออกเลย เป็นไง คุณได้บรรลุเป้าหมายด้วยการซื้อคอมที่คุณต้องการแล้ว อ่าฮะ แต่ความลึกลับของที่พักยังคงไม่ถูกเปิดเผย แต่จะไปสนใจทำไม เฮ้ย สน ผมสนนะ เอาจริงๆอ่ะ <laughs> ในเมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว วู้ฮู้ ฉากจบที่สองทับสี่อ่า จบครับ เฮ้ย มีสี่ฉากจบเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวผมหาก่อน กลับมาที่ฉากคุณป้าจ้างหมอผีนะครับ รอบนี้ผมจะจ่ายนะ ผมจะจ่ายสามร้อยบาทนะครับ เพื่อจ้างหมอผี อ่ะ เป็นยังไง เรียบร้อย หลังจากนั้นคุณก็จ่ายเงินให้กับป้า เพื่อทำพิธีไล่ผีไปทั้งหมดสามร้อยบาทด้วยกัน โอเค อืม อืม ยังไง มันอื้อเนี่ยมันคือมันยังไง ผีไปไหม สามร้อยบาทสินะ หลังจากนั้นก็ไม่เจอผีข้างห้องอีกเลย เอ้า สำเร็จเหรอ ฉากจบที่หนึ่งฮะ แค่นี้เหรอ ว้าจบแล้วเหรอ <laughs> โอเค ไปตามหาอีกสองฉากจบครับ กลับมาที่กลางคืนของวันที่สามนะครับผม ผมได้ตังค์ครบแล้วเนาะ ผมก็จะซื้อโน้ตบุ๊กเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมจะอยู่ต่อเนาะ ผมจะอยู่ต่อไปอีกสี่วันห้าวันเลย ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อ่านี่มีเสียงกอกแกกเหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนมีคนพยายามจะแงะ โอเคเข้าไปครับ ส่องรูก็ไม่เจออะไรเนาะ ไม่เจอครับอันเนี้ย ยังไม่เจอ แล้วแบบไม่มีเสียงคนด้วยนะ ไม่เห็นอะไรเลย เนี่ยเหมือนเดิมเลย โอเค ทีนี้ผมซื้อคอมเลย มาครับ เรียบร้อย ไม่เหลือตังค์แล้ว เอาแหละนอน <laughs> มา วันที่สี่ช่วงกลางวัน ผมจะอยู่ต่อ ผมจะไม่ออกไปจากที่นี่นะ รู้สึกเหมือนแบบผูกพันกับงานไง เออ ไปทำงานต่อ เจอคุณป้าไม่คุยด้วย อ่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแค่แบบว่า เอ่อ ย้ายออกหรือว่าทำงานต่อเนาะ โอเค พี่วิน ไปทำงานต่อครับ โอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดีครับพี่ วันก่อนต้องขอโทษทีนะ เออเรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรเหรอ อ่านี่ไงพูดเหมือนผมเลย ที่บอกว่าบ้านมีผีไง คือพี่จำซอยผิด มันอยู่ซอยฝั่งตรงข้ามนู่น อ้าว เอาเหรอ สรุปคือไม่มีผีใช่ไหม สรุปเกมนี้มีผีหรือไม่มีผีวะเนี่ย อ่ะเราเราพูดไม่ออกฮะ วันนี้ไปไหนดีล่ะเอาไปทำงานเหมือนเดิมพี่ อ่ะ วันที่สี่ช่วงกลางคืน ได้ตังค์มาอีก หนึ่งพัน บาท แต่ว่าโน้ตบุ๊กเราซื้อไปแล้วอะดิ มีอะไรไหมครับคืนนี้ หวังว่าคืนนี้จะไม่เจออะไรนะ อาหารได้หายไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ไม่มีแล้วอะ วางของ วางของได้ด้วยเหรอเอาวาง เฮ้ย ไม่มีอะไรให้วางเดี๋ยวนะ แต่แบบมันมีช่องแบบนี้ เอาแล้วถึงเวลาซน <laughs> ผมหาของก่อน คือมันต้องมีของให้เราไปวางดิ เดี๋ยวนะ ข้างลงข้างหลังมีอะไรเปล่า หรือเลยหา เข้าได้ไหมไม่ได้ อันเนี้ย ไม่ได้ หาก่อนเผื่อมีกงมีกล้วยนะ มีอะไรไหมฝั่งนี้ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีของเหรอ อืม น่าสงสัย ตามมงตามมุมมีอะไรไหม ขอร้องแหละ <laughs> มีอะไรสักอย่างให้ผมทีเถอะ มันไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม หรือว่าของที่เอามาวางมันต้องแบบมาจากห้องเราว่ะ ผมสามารถแบบยกโน้ตบุ๊กไปวางได้ไหม อันนี้มัน shop อะดิ เนี่ยมันเป็น shop อะมันยกไม่ได้เนี่ย เอ ถ้าอย่างนั้นเอาไงดีส่องรูก่อนละกัน อ่ะส่อง ส่องเลย มีเสียงฟึดฟิตเหมือนเดิมเลยอะเสียงอะไรวะ เฮ้ย อุ้ย อะไรอะเหมือนมีดวงตาแบบส่องสวนเรามา เอ๊ะแต่ผมอยากวางของอะยังไม่นอนได้ไหมอะห้องน้ำเข้าได้ปะห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ มันยังไม่อยากนอนอะ คือมันมีของไหมอะผมอยากเอาของมาแบบมาวางอะ เนี่ยมันมีช่อง item มา อืม ไม่ได้ว่ะ อ่านอนนอนนอนก่อนก็ได้ปะโถ คือผมไม่รู้จะไปหาของมาจากไหนครับ อ่ะงั้นนอนก่อน วันที่ห้าช่วงกลางวัน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วป้าเพราะว่าพี่วินบอกว่าเราจะตาย คุณตื่นเช้าขึ้นมา ป้าได้บอกกับคุณว่าได้ทำพิธีไล่ผีเสร็จแล้วอ้าวไล่ผีแล้วเหรอ และหลังจากนั้นคุณก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจากห้องนั้นอีกเลยอ้าว ฉากจบที่สามเฮ้ย แล้วฉากจบสี่เอายังไงวะมันต้องหาของไปวางแน่ๆเลยอะแต่ว่าทำยังไง โอ้โหคุณผู้ชมผมเจอแล้วครับนี่มันมีของหล่นลงมา อ่าชชช่วยด้วยออกไปหลังคืออะไรอ่ะ กด E เพื่อออกอ่ะฮะ หลังเหรอเอ๊ะ คือหลังจากที่เราส่องรูอันนี้ครับแล้วมันมีลูกตาส่องเราสวนกลับมาจำได้ไหม คือมันมีของหล่นลงมาครับคุณผู้ชม เราก็จะต้องเอาของอันนี้ออกไปใช่ไหม เอ๊ะแล้วเราจะเอาไป ใส่ย้อนกลับเข้าไปทำไมอ่ะ คือคนข้างในอ่ะหยอดออกมาแล้วเราก็ใส่ย้อนกลับเข้าไปเหรอเอ้าหาย เอ้าไม่มี ไม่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 เห็นเข้าใจเลยอ่ะ เอ๊ะ ผมว่าผมหยิบของบางอย่างมาแล้วนี่นา หรือเป็นกระดาษวะที่มันมีข้อความเขียนว่าอะไรนะอะไรข้างหลังอะอะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ย เอ๊ะ หมายถึงอะไรอะไม่เข้าใจ ผมกลับไปคุยกับป้าได้ไหมเนี่ยป้าอยู่เปล่า ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่ด้วย เอ๊ะหรือผมควรจะไปนอนแต่ถ้าไปนอนมันจะได้ฉากจบสามหรือเปล่า อืม คือผมเก็บของมาแล้วอะแต่เป็นกระดาษโน้ตไงเฮ้ยนี่ไงหลังมาถึงหลังบ้านเหรอโอเคเก็บ ผมได้ ผมได้อะไรมา เป็น Post-it เหรอ เป็น Post-it ครับโอเคเอามา มีอะไรอีกไหม เหมือนจะไม่มีแล้วเดี๋ยวนะกดช่อง item ก่อนกดไงวะเนี่ยกด Tab อ่าเป็นกระดาษ Post-it จริงๆด้วยสำหรับเขียนหรือว่าสื่อสารโอเค เราจะสามารถสื่อสารกับคนห้องข้างๆได้แล้วครับคุณผู้ชมมาเลย มา มาแบบนี้แล้วก็กดวางปั๊บใช้ คุณใช้กระดาษแล้วอ่าทำไมเป็นภาษาอังกฤษผสมภาษาไทยวะเนี่ย แล้วไงต่อเคาะห้องเหรอ ไม่ใช่ ผมว่าผมควรจะกลับเข้าไปในห้องครับแล้วรอให้คนฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาแบบเขียนกระดาษสื่อสารมา ไหนดูดิส่องหน่อย ส่งข้อความผ่านรูอ๋อ อ่าเป็นผีเหรอหรือว่าต้องการอะไร เอาเอาเป็นผีเหรอดีกว่าเออเป็นผีเหรอ อ้าวมีกระดาษย้อนกลับมา บอกว่าอะไรอ่ะไม่ ไม่ใช่ผีว่ะ ถ้าอย่างนั้นเอ่อต้องการอะไรอ่ะ อ่ะส่งกลับมา ดันตู้ ดันตู้เหรอ ดันตู้ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเหรออ่ะดัน อุ้ย เอาแล้วมีรอยร้าวทุบกำแพงเอาทุบเลยทุบเลยดิอย่างนี้ คุณได้ช่วยทุบกำแพงห้องอ่ะฮะ หลังกำแพงคือห้องที่สกปรก และคุณได้พบกับหญิงสาวที่ร่างกายผอมแห้งซีดเผือกเต็มไปด้วยรอยช้ำเฮ้ยมีการกักขังหน่วงเหนี่ยวว่ะคุณผู้ชม คุณตัดสินใจออกจากที่พักและโทรหาตำรวจทันทีเอาว่าฉากจบแบบกู๊ดเอ็นแน่เลย หลังจากนั้นป้าเจ้าของห้องพักก็ถูกจับในระหว่างที่กำลังออกไปซื้อของ ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวและทำร้ายร่างกายอ่าไอ้ป้านิสัยไม่ดี <laughs> มันขังใครเอาไว้วะเนี่ย หนึ่งในของที่ป้าซื้อมาพบยาเบื่อหนูชนิดรุนแรงราคาสามร้อยบาทเฮ้ย ไอหมอผีที่ไปจ้างคือเอามาซื้อยาเบื่อหนูเหรอ เออปัจจุบันตำรวจยังไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่ อ๋อที่เสียงเคาะตู้หายไปก็คือป้าเนี่ยมันเอายาเบื่อหนูไปให้แบบห้องคนห้องข้างๆกินโอ้โหร้ายมาก อย่างไรก็ตามเด็กสาวนั้นปลอดภัยอ้อ ฉากจบที่สี่โอ้ โอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันมาแล้วนะครับผมสำหรับเกมเกมนี้ไม่มีผีเออไม่มีผีจริงๆว่ะ <laughs> ทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความกลัวของเรานะฮะจริงๆแล้วมันมีแบบเหตุการณ์กักขังหน่วงเหนี่ยวเนาะ ผมว่าในเรื่องเกมนี้ดีนะครับดีมากเลยนะผมชอบแล้วคุณผู้ชมล่ะชอบกันหรือเปล่านะ <laughs> โอเค สุดท้ายนี้ก็อย่างเช่นเคยครับผมขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเอาไว้เราเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ